สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าว วันนี้ Esan Zap ก็ยังคงติดตามในส่วนของการจ่ายเงินพี่น้องชาวนาไร่ละ500 บาทรอบที่2นะคะ ซึ่งพรุ่งนี้วันที่ 27 กุมภาพันธ์จะมีการโอนเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าว โดยทางธกส.เนี่ยค่ะจะมีการโอนตรงเข้าบัญชีเกษตรกรเลย สามารถตรวจสอบการโอนเงินได้ วันนี้มีคุณผู้ชมสอบถามเข้ามากันเยอะมากนะคะว่าถ้าหากเกษตรกรที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินไร่ละ500 บาท ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคอีสาน หรือว่าเป็นภาคกลาง ถ้าหากไม่ได้รับการโอนเงิน จะได้เงินเหมือนกับเพื่อนหรือเปล่า วันนี้ Esan Zap มีคำตอบและมีรายละเอียดมาฝาก เรามาติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ วันนี้ Esan Zap จะมาตามในเรื่องของไร่ละ500 บาท ซึ่งคุณผู้ชมถามเข้ามาในช่องมากนะคะว่าไร่ละ500 บาทรอบ2ที่มีการโอนจากธกส.บางคนได้ บางคนไม่ได้ บางจังหวัดได้ บางจังหวัดไม่ได้ หรือว่ามีการโอนพร้อมกันหรือไม่ทั่วประเทศ วันนี้มีคำตอบมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ว่าการโอนจะโอนอย่างไร โอนไปถึงวันที่เท่าไหร่ และก็ภาคไหนบ้างนะคะที่จะมีการโอน และก็จะมีการโอนอย่างต่อเนื่องให้กับเกษตรกรที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินหรือไม่ธกส.เขามีการประชุมบอร์ดออกมานะคะในวันที่ 24 ว่าจะมีแผนการจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวไร่ละ500 บาทจำนวนกลุ่มเป้าหมายทั้งหมดอยู่ที่ 4.6 ล้านครัวเรือน ด้วยงบประมาณในการโอนครั้งนี้อยู่ที่ 2.8 หมื่นล้านบาททีนี้แผนการจ่ายเงินก็คือจะมีการโอนล็อตใหญ่ ซึ่งคำว่าล็อตใหญ่ในที่นี้หมายความว่าจะมีการโอนตุ้มเดียวหรือว่าแต่เกษตรกรที่จะได้รับการโอนเงินอาจจะไม่ได้รับพร้อมกัน ซึ่งในการจ่ายเงินจะมีการแบ่งจ่ายเป็นภาค ซึ่งวันที่ 25 ถึง 28 จะเป็นการโอนล็อตใหญ่หรือว่ารอบการโอนครั้งใหญ่นะคะแต่สำหรับใครไม่ได้ยังคงมีการโอนอย่างต่อเนื่อง เรามาดูในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 ซึ่งเป็นการโอนของทางภาคเหนือ ซึ่งมีเกษตรกรที่ได้รับการโอนเงินไปแล้วในวันที่ 25 ก็คือแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ และก็อุตรดิตถ์นะคะ รวมไปถึงสุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ และก็นครสวรรค์ แต่จะมีการโอนในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ บางคนจะยังคงไม่ได้รับการโอน ซึ่งธกส.เขาจะมีการโอนตามแผนการจ่ายให้เร็วที่สุดก็คือ 26 27 28 29 จนถึงเดือนมีนาคมนะคะ คุณผู้ชมตามแผนการจ่ายพี่น้องเกษตรกรทางภาคเหนือไม่ต้องกังวล หากตัวเองยังไม่ได้รับการโอนเงินให้รอก่อน เพราะว่าอาจจะไม่ได้รับการโอนในวันแรกก็คือ 25 กุมภาพันธ์ เพราะจะมีการโอนอย่างต่อเนื่องจนครบเกษตรกรที่ลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะซึ่งบางรายนะคะคุณผู้ชมจะมีการโอนต่อไปเรื่อยๆ บางจังหวัดเริ่มจ่ายวันที่ 1 มีนาคม 2564 ก็มีนะคะ ทีนี้ในส่วนของวันที่ 26 กุมภาพันธ์ก็มีการโอนซึ่งเป็นวันนี้แหละค่ะในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นก็คืออีสานตอนบนไม่ว่าจะเป็นหนองคายนครพนมมุกดาหารสกลนครอุดรธานีหนองบัวลำพูเลยขอนแก่นชัยภูมิมหาสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดและก็บึงกาฬมีการโอนในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ตั้งแต่ตีหนึ่งเป็นต้นมานะคะและธกส.เขาก็จะมีการโอนทยอยเรื่อยๆค่ะไปจนถึงวันนี้ทั้งวันค่ะพี่น้องเกษตรกรแจ้งรายละเอียดข้อมูลข่าวสารมาให้ทาง Esan Zap ทราบแล้วนะคะว่ามีจังหวัดไหนที่ได้รับการโอนแล้วแต่ทีนี้การโอนของธกส.เขาก็จะแบ่งการโอนเป็นแบบนี้คือถ้าใครยังไม่ได้รับเงินในวันที่ 26 กุมภาพันธ์เขาก็จะมีการโอนต่อเนื่องเป็นบางสาขานะคะบางสาขาก็จะโอนวันที่ 27 พร้อมอีสานล่าง 28 29 28 นะคะจนไปถึงวันที่ 1 มีนาคม 2564 นี้ด้วยเช่นกันค่ะคุณผู้ชมนี่ก็คือการโอนของธกส.ก็จะมีแผนการจ่ายอยู่แล้วพี่น้องไม่ต้องกลัวนะคะอีสานตอนบนถ้าหากใครยังไม่ได้รับการโอนเงินให้ติดต่อที่เกษตรอำเภอก็ได้นะคะหรือว่าติดต่อที่ธกส.ก็ได้หากท่านมีปัญหาเรื่องทะเบียนเกษตรกรหรือมีปัญหาเรื่องการโอนเงินแต่ถ้าท่านเคยได้รับรอบที่ 1 อยู่แล้ว ในส่วนของทะเบียนเกษตรกรทั้งหมดจะถูกส่งไปธกส.อยู่แล้วเพราะฉะนั้นต้องรอค่ะซึ่งบางสาขาเขาจะมีโอนในวันที่ 1 มีนาคม 2564 สำหรับวันที่ 26 ของพี่น้องเกษตรกรภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าอีสานตอนบนนะคะซึ่งวันพรุ่งนี้ค่ะเป็นคิวการโอนของภาคอีสานตอนล่างนั่นก็คือวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2564 มีทั้งหมด 8 จังหวัดประกอบด้วยชัยภูมิอุบลราชธานีอำนาจเจริญศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ยโสธรนครราชสีมานะคะบางสาขามีแผนการจ่ายออกมาแล้วซึ่งจะมีการโอนในวันนี้นะคะในวันนี้ก็คือตั้งแต่ตีหนึ่งเป็นต้นไปของวันที่ 27พี่น้องเกษตรกรที่อยู่ชัยภูมิอุบลอำนาจศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ยโสธรนครราชสีมาตรวจสอบสถานะการโอนได้เลยค่ะถ้าใครยังไม่ได้รับการโอนในวันที่ 27 เขาก็จะมีการโอนอย่างต่อเนื่องก็คือ 28 แล้วก็ไปเริ่มอีกครั้งหนึ่งก็คือวันที่ 1 มีนาคมหรือบางพื้นที่อาจจะมีแผนการจ่ายทยอยไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในกลุ่มเป้าหมายสอบถามธกส.แล้วนะคะอันนี้ได้ข้อมูลมาจากแหล่งข่าวธกส.ว่าได้รับกันทุกคนสำหรับคนที่เคยได้รับแล้วเกษตรกรทะเบียนเกษตรกรพร้อมอยู่แล้วแต่สำหรับใครจะได้วันที่ 27 เลยก็ยินดีด้วยส่วนใครยังไม่ได้ก็ต้องให้รอก่อนนะคะเพราะว่าธกส.เขาจะทยอยโอนโดยไม่ได้รับพร้อมกันค่ะคุณผู้ชมแต่ในส่วนของแผนการจ่ายนะคะลูกค้าธกส.ในส่วนของอีสานล่างก็คือชัยภูมิอุบลอำนาจศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ยโสธรนครราชสีมามีแผนการจ่ายออกมาแล้วยินดีด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาติดตามข้อมูลข่าวสารกันอีกครั้งหนึ่งว่ามีใครได้รับการโอนเงินแล้วและเขาจะมีการทยอยโอนอีกครั้งหนึ่งก็คือวันที่ 1 มีนาคม 2564 ด้วยเช่นกันยินดีด้วยค่ะ และพี่น้องเกษตรกร ชาวภาคใต้ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ภาคตะวันตกนะคะ มีจังหวัดอะไรบ้าง จะมีการโอนในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 และจังหวัดที่ไม่ได้รับวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ก็จะได้ในวันต่อๆไปนะคะสำหรับพี่น้องภาคกลาง และก็จะเริ่มจ่ายในเดือนมีนาคม ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2564 เป็นต้นไป ภาคกลางค่ะ สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี นนทบุรี กรุงเทพ นครนายก นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม อุทัยธานี ชัยนาทนะคะ สิงห์บุรี ลพบุรี อ่างทอง สระบุรี รวมไปถึงภาคตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมด ปราจีน สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด รวมไปถึงภาคตะวันตกค่ะ ตากค่ะ จากกาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็พี่น้องทางภาคใต้นะคะ ก็จะได้รับการโอนเงินในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 ได้รับเงินแน่นอน เอาเป็นว่าเป้าหมายเกษตรกรที่โอนในครั้งนี้อยู่ที่ 4.6 ล้านครัวเรือน ด้วยกลุ่มเป้าหมายทั้งหมดของเกษตรกรในรอบแรกที่ลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร หรือว่าไปลงทะเบียนใหม่ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร แล้วก็แจ้งตกสำรวจเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้รับการโอน ทีนี้ในส่วนของ เกษตรกรที่ยังไม่ได้รับการโอนเงิน ก็จะมีโอนอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมเป็นต้นไปตามแผนการจ่ายของธกสตามไทม์ไลน์เลยค่ะคุณผู้ชม อันนี้ยืนยันข้อมูลข่าวสารจากแหล่งข่าวคือธกสเลยนะคะ มีพี่น้องเกษตรกรถามเข้ามาเยอะมากเลยว่า แล้วประกันรายได้ล่ะจะได้หรือเปล่า เห็นบอกว่าธกสจะไม่มีการจ่าย อันนี้คือถ้ายังไม่สรุปจากครม.เราอย่าไปสรุปว่าจะได้เงินหรือไม่ได้เงิน เพราะต้องรอให้ครม.เขาอนุมัติออกมาก่อนว่าจะจ่ายหรือไม่จ่าย เพราะว่าข่าวตอนนี้คือนบข.เพิ่มวงเงินรอเข้าครม.และอนุมัติจ่ายจากครม.และธกส.พร้อมจ่ายแน่นอนสำหรับเงินประกันรายได้ข้าวนะคะคุณผู้ชม เอาละค่ะ ติดตามข้อมูลข่าวสารกันอย่างต่อเนื่องไร่ละ500 บาทรอบที่ 2 ใครที่ยังไม่ได้รอก่อนจะมีการโอนอย่างต่อเนื่องเริ่มอีกครั้งหนึ่งก็คือ 1 มีนาคมเป็นต้นไปค่ะ พี่น้องเกษตรกรได้รับกันทุกคน ถ้าหากใครไม่ได้ก็ให้ติดต่อที่เกษตรอำเภอหรือว่าธกส.ได้ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้เพื่อคลายความกังวลใจของพี่น้องเกษตรกรที่ยังไม่ได้รับการโอนเงิน ตามนี้เลยนะคะ จากแหล่งข่าวธกส.ได้เงินกันทุกคน หากชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ